อย่าใช้พ่อเป็นเครื่องมือทำลายให้สังคมเห็นว่า ตา ป้าแตนอกตัญญู ป้าแตนไปเอาใจไปรักแต่พ่อแม่ของลุงพลแล้วก็ไม่รักพ่อตัวเองอันนี้อย่าทำครับ อย่าทำครับมันไม่ได้ทำให้คุณดูดีเลย เพราะเขาฟังแล้วเขารู้ว่าคุณกำลังกระแนะกระแหนคุณกำลังเสียดสี คุณกำลังจะ บอกตาว่าตาไปอยู่แล้วเป็นไงบ้างเห็นไหมเขาไม่เลี้ยงดูตาเลยเขาไม่ดูดำดูดีตาเลยจะทำให้ตาเกลียดลุงพลป้าแตนซึ่งเป็นไปไม่ได้ ผมดูแล้วตาใช้เวลามานานมากแล้ว ตาเรียนรู้ในสิ่งที่เกิดขึ้นมาเยอะแล้ว คุณมาหลอกตาไม่ได้หรอก คุณมาหลอกตาไม่ได้ ใครเห็นด้วยกดหนึ่งนะครับผมว่าคุณหลอกตาไม่ได้ ตาต้องทุ่มเทตัวเองเพื่อลุงพลป้าแตนเลยนะ ที่ต้องเขาเรียกว่าเหมือนกามิกาเซ่เนี่ยตาทำเหมือนกามิกาเซ่นะครับ คือ ต้องตัดสินใจเดินไปหาสามบ้านเอง ไปหาสามบ้านก็คือ ไปบ้านตัวเองนั่นแหละครับเพราะว่า พ่อจะต้องเป็น เจ้าของทรัพย์สิน เจ้าของบ้าน แต่ตาต้อง กลับไปบ้านตัวเองแล้ว เหมือนคนที่ ไม่ได้รับการต้อนรับ จนมีที่มาคำว่าหย่า แล้วก็ไปไปทำเรื่องหย่าด้วยนะผมก็ไม่รู้ว่า ทำหย่าเนี่ย หย่าสมบูรณ์หรือยังผมไม่รู้นะจริงๆผมไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับ เพราะตาแต่แรกตาก็ไม่อยากให้เกิดขึ้น ตาก็พูดไปอย่า ตาก็พูดไปประมาณนั้นแหละครับ นะครับ แต่มันก็แตกแยกกันละเอียดแล้ว การทำให้แตกแยกให้ครอบครัวพวกท่านแตกแยกไม่ไม่ใช่ลุงพลไม่ใช่ป้าแตน ไม่ใช่ยูทูบเบอร์ฝั่งลุงพล ไม่ใช่ใครเลยครับคุณทำให้ครอบครัวคุณแตกละเอียดเนี่ย เป็นเพราะพวกคุณเองล้วนๆนะครับ ทุกคนเห็นก็สงสารพวกคุณด้วยไม่อยากให้เกิดแบบนี้ขึ้น แต่พวกคุณทำกันเอง แต่ตานี่คาใจมากว่าทำไม จึงเกลียดลุงพลป้าแตน จนตาบุกเดี่ยวนั่นแหละครับตาบุกเดี่ยวนั่นแหละครับ คือความคาใจของตาแต่ไม่ได้ ไม่ได้ผลไม่ได้คำตอบที่ดีนอกจากไม่ได้คำตอบที่ดีแล้วเนี่ย ยังทำให้ตาเสียใจ ทำให้ตาเสียใจ นะครับ แล้วยังมา ว่า นะครับสวัสดีครับมาดามครับยังมาว่าพ่ออีก ดังนั้นมีคนไปเม้นว่าเอ้ยไปด่าไปว่าพ่อระวังขี้กากกินหัวอย่างนั้นอย่างนี้ ประมาณนั้นนะ นะครับ ทุกคนก็เห็นแล้วว่ามัน เอ่อ ถ้าเรายึดตาม วิถีประชาจารีต สวัสดีครับมาดามครับนะถ้ายึดตามวิถีประชาจารีตกฎหมายเนี่ย การที่ลูก ลูก อกตัญญูต่อพ่อ แบบนี้ หรือหรือพ่อแม่ทิ้งลูก เล็กๆนะครับ หรือพอลูกเติบโตแล้วไม่เลี้ยงพ่อแม่เนี่ย การกระทำฝ่าฝืนแบบนี้เรียกว่าผิด จารีตประเพณีของสังคมไทย ดังนั้นมันคล้ายๆว่าเมื่อคุณทำอะไรก็แล้วแต่ ไปเกี่ยวกับ เหมือนตา ไม่ได้รับความรัก ไม่ได้รับการปฏิบัติที่ดีเนี่ย มันก็เลยผิดจารีตประเพณี เมื่อคุณละเมิดกฎนี้ระหว่างคุณพ่อคุณจึงถูกสังคม ประณามสังคมโจมตี จนคุณ ลบ คลิปที่คุณมาตอบตาชาญแต่ตอบไม่ตรงคำถามสักข้อ นอกจากตอบไม่ตรงคำถามแล้วยังมีการ ทำให้ตาชาญ เสียหาย ดูหมิ่นตาชาญ สั่งสอนตาชาญ นั่นแหละครับสิ่งที่สังคมไทยยอมรับไม่ได้ เพราะคุณละเมิด กฎจารีตประเพณีของสังคมไทย คุณเป็นลูก นะครับนั่นคือพ่อ จะโกรธท่านอะไรนักหนาทำไมต้องโกรธโกรธเพราะว่าพ่อไปอยู่กับ คุณที่เกลียดชังใช่ไหม ถ้าพ่อกลับมาหาพวกคุณพ่อก็จะเป็นคนดี พอพ่อไปอยู่กับลุงพลป้าแตนพ่อจะเป็นคนไม่ดีเหรอครับ อย่าทำอย่างนี้นะครับ ดังนั้นถ้าคุณรักพ่อจริงๆคุณอย่านำพ่อมาเป็นเครื่องมือเพื่อโจมตีพี่สาวครับ แม้คุณจะไม่นับถือพี่สาวอีกต่อไปแล้วก็แล้วแต่ นะครับ แต่อย่านำพ่อไปโจมตีอย่ากระแนะกระแหนพี่สาวครับ คุณไม่ได้ประโยชน์ในเรื่องนี้หรอกสังคมไทยไม่ให้อภัยคุณหรอก นะครับดังนั้นถ้ามีสำนึกดีแล้วก็นะครับ ทำให้มันเป็นตาม ตามสำนึกดีด้วย ครับ จริงๆคุณควรมาขอโทษลุงพลก็ได้ ครับ ในเมื่อเรื่องมันผ่านมาขนาดนี้แล้วนะครับ นะฮะ คุณควรจะเงียบๆด้วยซ้ำ เงียบๆเนี่ยลุงพลป้าแตน ไป วังเยี่ยมไป ทำอะไรของเขาอยู่เนี่ย เพราะเขารับไม่ได้ในเรื่องนี้ ที่ฝั่งคุณเนี่ยตามด่าตามลาวีเขา เขาก็ไปในที่ที่ไม่มีใครไปยุ่งไปเกี่ยวมาด่ามาว่า ก็นึกว่ามันไม่มีอะไรแล้วนึกว่ามันจะเงียบๆไปแล้ว กลับไม่เงียบกลับออกมาด่ามาว่าไอ้คนนอนนาก็ยังมาด่ามาว่า นะครับสวัสดีครับผมนะสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีมาดามด้วยครับเข้ามาเมื่อกี้นะครับผมนะครับ หวังว่ามาดามสุขภาพแข็งแรงเนาะ พอเราคิดถึงมาดามแล้วก็ ช่วงนี้สามวันดีสี่วันไข้ไง นะครับก็ให้มาดามเนี่ย สุขภาพแข็งแรงนะครับ และทุกท่านด้วยนะครับทุกท่านก็รักนะครับ ขอให้ทุกคนมีแต่ ความสุขความเจริญนะครับ นะฮะ อืมนะฮะ คุณแซนดี้ บอง แซนดี้พาดูบอกว่าตาชาญเหมือนต้นไม้กลางพายุจะโอนเอียงเอ็นเอ็นไปข้างใดข้างหนึ่งได้ตลอดเวลา ตาม ไปอยู่กับป้าลุง แต่ตัวและใจตาอยู่ ที่ไหนย่อมรู้ดี ใกล้เริ่มคดีและตัดสินอีแม่ไลเอาใจตา อย่างออกนอกหน้ามหากรรมแย่งพ่อจึงเกิดขึ้น <laughs> ใช่ครับมหากรรมแย่งพ่อเริ่มรักพ่อเริ่มห่วงพ่อ ปัญหาคือ ถ้ารักพ่อห่วงพ่อก็พูดแบบดีๆก็ได้ พูดขอโทษก็ได้ขอโทษขอโทษเป็นไหมขอโทษพ่อคุณไลฟ์สดขอโทษพ่อทั้งหมด มันก็จะดีนะ แต่คำพูดของคุณเนี่ยมัน มันยังไปไปด้อยค่าพี่สาว ครับ ไปด้อยค่าพี่สาว พยายามที่จะทำให้พี่สาวเป็นคนอกตัญญูอีกรอบหนึ่ง ประมาณว่าไม่เห็นค่าพ่อแม่ พาพ่อแม่ไปไม่เห็นค่าพ่อแม่ตาชาญไปเอง ตาชาญ ตาชาญอยากมาอยู่ทางนี้เอง ทางนี้ก็อยาก เมื่อคุณพ่อมั่นใจแล้วเขาก็ดูนะครับป้าแตนลุงพลเขาก็เขาก็ดูนะไม่ได้บังคับหรือจะหาว่าบังคับ เช่นมา แสดงตนว่าฉันจะเอาพ่อไปอยู่นะ ลุงพลป้าแตนไม่ได้ทำครับมันอยู่ที่พ่อครับมันอยู่ที่ตา ตาอยู่ที่ไหนก็ ตาอยู่ที่ไหนสบายใจอ่ะพูดง่ายๆดังนั้นตาไม่ได้ไปอยู่กับลุงพลป้าแตน เพราะลุงพลป้าแตนบังคับให้ตาไปนะครับ คุณแม่ต้องดูดีๆนะ นะครับ เพราะ อย่างที่ทราบครับ ป้าแตนไม่กล้าหรอกครับที่จะพ่อพ่ออย่าไปทางนู้นนะ อย่าไปทางนู้นนะ มาอยู่กับฉันนี่ ป้าแตนไม่ได้ทำอย่างนั้น แต่ตัวตาชาญเอง เขาจะไปอยู่จะพัด จะลมพัดลมเพไปอยู่ไหนก็ช่าง เอาที่เขาสบายใจ ดังนั้นอย่าเอาพ่อแม่มาเป็นเงื่อนไข ในการโจมตีการด่า นะครับ แล้วยัง กันแนะไปถึงที่ดินมีโฉนดด้วยแสดงว่าคุณยอมรับแล้วว่า ลุงพลป้าแตนเป็นคนเดียวในตระกูลที่สามารถ มีที่ดินด้วย ได้ที่ดินโดยชอบด้วยกฎหมาย ก็ยังแซะว่าพ่อ นะเขามีที่ดินมีโฉนดเนี่ย มันแบ่งให้พ่อสักงานสักอะไรไหม นะครับ ประมาณนั้นนะ เอออีแม่ก็ไปใหญ่นะอีแม่ก็ไปไปของแกเรื่อยๆนะ ตามีลูกชายสองคน อ่ากามีลูกชายคนเดียว คงมีค่าสำหรับตามากมายเลยค่ะ นะฮะ อ่านะ อย่างว่านะครับเขาอยู่ด้วยกันมายาวนานนะเพิ่งมาเกิดเรื่องนะ ดังนั้น ทุกอย่างใน ทุกอย่างที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตาหรือใครครับ มันเป็นเรื่องชั่วคราวอยู่นะครับมันเป็นเรื่องชั่วคราวจิตใจคนเรามันเกิดดับเกิดดับความคิดหนึ่งมันสามารถแปรปรวนได้ตลอด เขาเรียกว่าอนิจจังนะครับความคิดคืออนิจจัง ความคิดก็คือเกี่ยวกับเรื่องจิต ไปตั้งอยู่ในที่ใดในนั้นมันก็ตั้งอยู่ไม่ได้อยู่นานมันก็ดับ มันจะคงความคิดนั้นบ่อยๆหรือไม่แค่นั้นเองนะครับ นะครับ เดี๋ยวก็มันมีสำนึกต่างๆมากมายที่จะทำให้คนเรากลับไปดีต่อกันก็เยอะแยะครับมันยังมีประวัติ ยังนึกถึงเหมือนในหนังอ่ะเหมือนในหนังอ่ะเวลาจะมีแบบนี้ก็นึกถึงอดีตที่กำลังหอมหวานกันโอ้นั่นนี่นะก็จะนึกถึงสิ่งที่ดีๆต่อกันได้ หลาย น่าจะมีเยอะ <laughs> ดังนั้นช่างเถอะครับ นะครับ ถ้าเรายึดมั่นสิ่งที่ดีคนที่ถูก เรายึดมั่นสิ่งที่ดีคนที่ถูกได้แล้วอ่ะเป็นหลักแล้วนะ ส่วนตาชาญจะไปทางไหนก็ช่างเขา นะครับตาชาญจะสวิงไปทางโน้น จะมาทางนี้ ตาชาญก็ไม่ใช่หลักสำคัญ อย่าลืมนะครับว่าตาชาญ เป็น เป็นพยานบุคคลที่สำคัญด้วย ในเรื่องนี้นะครับ ก็อย่างที่ตาชาญว่าเนี่ยแหละครับ คือตาชาญจะเอียงมาทางนี้นะครับ จะเอียงมาทางนี้นะฮะน้องนางซื้อที่ดินไว้เยอะเหมือนกันนะคะทำไมไม่เห็นเอ่ยถึงตาเออนะการซื้อที่ดินเนี่ยมันทำให้เรารู้กฎหมายเรื่องที่ดินมากขึ้น ที่เขาบอกไปซื้อที่ดินเนี่ยที่ดินอะไรเป็นนสสามหรือนสสามกหรือนสสี่จไม่มีใครรู้ได้ข่าวว่าเขาไปซื้อที่ดินนานแล้วก็ยังเงียบเคยซื้อที่ดินที่ไหนเคยซื้อที่ดินให้ตาไหมเออต้องถามผู้ที่มีเงินมากที่สุดตอนนี้คุณเคยซื้อที่ดินซื้อวัวให้ตาไหมซื้อที่ดินตรงไหนแล้วทำไมคุณไม่ไปอยู่ในที่ดินนั้นแล้วคุณอยู่ยังไงคุณยังไม่กล้าไปอยู่ในที่ดินนั้นแล้วคุณซื้อทำไมทำไมมันไม่มีความกระจ่างมากขึ้นทำไมคุณไม่ไปทำแบบลุงพลป้าแตนเอออยากไปอยู่ที่ดินมีโฉนดดีกว่าทำไมคุณไม่ทำอย่างนั้นหรือยังไงหรือยังไงอืมเที่ยงคืนแล้วอ่าเอาเป็นว่านะครับก็คือสำนึกดีถ้าคนบาปจะไม่มีสำนึกดีนะครับการเช่นพยายามจะสำนึกเนี่ยบางคนให้คนอื่นบอกว่าให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้นะแต่สำนึกไม่มีถ้าแบบนี้มันจะมีผลต่อความคิดวาจาของเขาเนี่ยมันยังไม่อยู่ในร่องในรอยจะสังเกตง่ายๆคนที่ไม่มีสำนึกดีเนี่ยจะเป็นไปตามคนอื่นบอกแต่ตัวเองพูดออกมาเมื่อไหร่ก็เรียกว่าเละเทะดังนั้นคนไม่ดีมันมีหลักเลยนะคนดียังไงก็สำนึกดีมันจะได้ไปจับคนว่าไอ้นั้นมันเป็นคนดีหรือเปล่ามันดียังไงดีดีในการสร้างภาพหรือดีเพราะมีผลประโยชน์ถ้าอย่างนั้นไม่ใช่สำนึกดีนะครับแต่ถ้าคดีน้องที่เกิดขึ้นอยู่กกอกเนี่ยสำนึกดีเนี่ยใช้ในตอนนี้เห็นได้ชัดว่าคุณสำนึกดีต่อพ่อแม่ใช่ไหมคุณต้องแถลงคุณต้องไลฟ์สดขอโทษขอโพยพ่อแม่อะขอโทษขอโพยพ่อจึงจะเรียกว่าคุณสำนึกดีโอ้ยห่วงพ่อมากพ่อจ๋าพ่อจ๋ากลับมาเถอะพ่อพี่มากขาเอ้ยไม่ใช่ พ่อตาขา ตาขา ขาตา <laughs> ตาขา ตากลับบ้านเถอะ ตา ยายรออยู่ ตายายรออยู่นะ อุ้ยขนลุก <laughs> นะครับ ถ้าเป็นสำนึกดี ต้องไม่กัดพี่สาวตัวเอง อย่าลากตามาเพื่อเป็นเครื่องมือทำลายพี่สาวตัวเอง อย่าทำเลยครับ นะครับ อย่าทำนะครับ จริงๆแล้วผมเชื่อว่าทุกคนที่ติดตามเรื่องนี้อยากให้ครอบครัวคุณรักกัน ตอนแรกบอกด่าคนอื่นไปทั่วเลย ว่าจะมาทำให้ครอบครัวคุณแตกแยก มาทำลายครอบครัวเขา คนนั้นก็มาทำลายครอบครัวเขา ครอบครัวเขาอบอุ่นรักกันดี ทางนู้นก็มาทำลาย ทางนี้ก็มาทำลาย แต่สังคมเห็นว่าพวกคุณทำลายกันเองจนแตกพินาศย่อยยับ ไม่มีใครทำเลย ถ้าสำนึกดีอยากให้ครอบครัวคุณกลับมารักกัน อย่าอาศัยเป็นเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ รักกันก็ได้ รักกันก็ดีนะครับ ขนาดพี่สาวของคุณ คุณยังไม่รักพี่สาวของคุณเลย คุณคงคิดว่าเพราะพี่สาวอยู่กับคนที่ฆ่าลูกเขาไง เพราะเขาตีความไปว่าลุงพลคือคนฆ่าลูกเขา เพราะว่าเขาตีความไปว่าศาลรับฟ้องไปว่าลุงพลคือคนผิด เขาเสียหน้าอย่างนี้มากนะครับ เพราะว่าเขาไม่น่าทำอย่างนี้นะครับ อยากให้เขาใจร่มๆ ใจเย็นๆ ถ้าคุณไลฟ์สด คุณต้องเจอคนไปป่วนคุณแน่ ลุงพลก็ยังเจอคนป่วนเลย ถ้าคุณจะไลฟ์สดแสดงว่ามีคนไปป่วนคุณ คุณต้องมีเมตตากับเขา คุณต้องพูดตรงไปตรงมา คุณต้องเอาชนะเขาด้วยความที่คุณมีสำนึกดี ไม่ใช่ไปกระแนะกระแหนไปด่าไปว่าเขา แล้วก็ไปอ้างกฎหมายก็อ้าง ไปอ้างในสิ่งที่มันผิด ลุงพลยังเป็นผู้บริสุทธิ์นะคุณแม่นะ คุณแม่ฟังนะ ลุงพลคือผู้บริสุทธิ์ คุณแม่รับได้ไหม จนกว่าศาลจะตัดสินหน่อย ดังนั้นเมื่อศาลยังไม่ตัดสิน ลุงพลคือผู้บริสุทธิ์นะครับ มันจะไม่ไปปล่อยไก่อีกนะ นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ เจ็ดร้อยท่านยังอยู่นะครับ แล้วก็ หนึ่งพัน ไลค์นะครับ ก็ถือว่าขอบคุณมากครับ ช่องเล็กก็มีสองร้อยกว่าท่าน ไลค์ห้าร้อยท่านก็ขอบคุณมากครับ ขอทุกท่านทั้งสองช่องนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดสมมุ่งมั่นปรารถนานะครับ วันนี้เป็นวันพระใหญ่เลยไปแล้วนะครับ ก็เป็นอีกวันแล้ว ยังไงก็แล้วแต่ครับ คิดดีพูดดีทำดีไม่เกี่ยวกับวันพระนะครับ อย่ามารอทำบุญเฉพาะวันพระครับ มันไม่ทันครับ เราจะทำบาปมากกว่าบุญนะครับ หนึ่งสัปดาห์มีวันพระวันหนึ่ง แต่เราทำบาปไปมากแล้วเนี่ย อย่ารอวันพระครับ ทำดีอย่ารอวันพระ เพราะวันพระเขาเอาไว้เพื่อให้เรารักษาศีลอุโบสถ แต่เราศีลห้าก็ยังไม่มีแล้วก็ก็จบเลยนะครับ ดังนั้นขอให้คิดดีพูดดีทำดีทุกวันทุกวันนี้ก็พอแล้วครับ นั่นคือกุศลมากๆนะครับนะครับ โอเคครับ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญครับ เจอกันวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ